ก็เอาไปเลยแล้วกัน
จะฉางข้าเหรอกู
อืม
กูออกเกมแล้วนะ
บอกเกมแล้วนะ
กระต่าย กระต่ายนะครับผม
ลุกยังไงนะ
ยุกอย่างไรเหรอเออรอบวนอ่ะเนาะ กระโดดลงไปเลยแล้วกัน ไม่ว่าเรา หนีผีมา ผีว่าใครก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเกือบแตก
ไม่ว่าเราไม่ว่าเราจะสวยแค่ไหนสุดท้ายเราก็เป็นแค่โครงกระดูกตัวหนึ่งนะ
อยู่กูข้างล่าง อยู่กูข้างล่างนะ อยู่กูข้างล่างอยู่กูข้างล่าง
เอ้าทำไมพี่เอกร้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่กูร้อง
เข้าตู้เหรอไอ้ไหนไม่เข้าตู้วะ
มันมีเปิดเปิดตู้ไอ้เพื่อนเปิดไอ้เพื่อนเข้าตู้นะ
กูถอนไปแล้วรูนอะ
อยู่กูยาวเลย
วนตรงไหนถึงวนได้วะด่านเนี่ย
วนในที่เป็นสูงสูงอ่ะไอ้รอบตะแกรงอ่ะกูวนกูจะวนจนกูโดนตีนั่นแหละ
มันก็มีแค่นั้นแหละแล้วถ้าออกจากตรงนั้นล่ะ
ไม่มีไง
มันก็เป็นเก้าอี้เฉยๆอ่ะ
อยู่กูไง
เพลงน่ากลัวหนูนอนคนเดียวเหรอ น่ากลัวตรงไหนมันเป็นเพลงกล่อมเด็ก อุ้ยปั่นไฟไวมากเลยอะ
อยู่กับพี่เองน้อง
วนรอบหอนาฬิกา
หอนาฬิกา แต่ก่อนละกันถ้ามันจำเป็น
อุ้ย ทำไมคนถึงปั่นไฟไวขนาดนี้ครับผมอยากจะรู้
พี่ยังไม่ได้เล่นมาสักแผ่นเลยนะน้อง
เราเจอไอ้มาสเตอร์เหรอ
เราเจอมาสเตอร์หรอใช่หรอ
โอ้โห
ยับเลยนะถ้าเป็นจานเจเนี่ยยับเลยนะเอาไปก่อนพันหนึ่งแล้วกัน
เอาด่านมาด้วยนะอาจารย์เจ
เอาด่ามาด้วยนะ แต่ว่า แบบว่าแบบจัดฉากฆ่านะ
สวัสดีครับเปา
มันต้องอย่างนี้เดปิงแบบไม่โดนก็คือไม่โดนไม่ใช่ hitbox
พี่ก๊อฟเป็นศิษย์อาจารย์แดงเหรอเห็นสอนธรรมะกระตุกจิตเรื่องโครงกระดูก
กูโดนแล้วก๊อฟกูโดนแล้วก๊อฟเขาเขาเขาไม่หมดกำลังก๊อฟเขาไม่หมดกำลังก๊อฟ
หมดกำลังเหรอทำไมไม่กดตายากไปก่อนล่ะ
กดไปยักไม่ได้นะ
อ๋อเขายังไม่เจ็บ
ยังไม่เจ็บ
สวัสดีครับคุณสงกรานต์ เฮ้ย
อยู่กับพี่นะน้อง
อีกคนนึงมันทำอะไรอยู่เดวิดอะ นี่ผมปั่นกับเอาไว้แบบสองเครื่องแล้วนะ
สองเครื่องเลยเหรอ
ไอเดวิดคิงรวยมันทำอะไรอยู่อะ
อยู่กับพี่นะ สามแผ่นแล้วนะสามแผ่นแล้วนะ ที่แบบว่าไม่มีอีโก้แล้วนะ
ไอเดวิดคิงรวยมาทำอะไรอยู่เนี่ย
มันปั่นอยู่นี่ไงสามเครื่องแล้วไง
ว้าวมาเจอคนที่เก่งที่สุดในปาร์ตี้นรกเสียใจด้วยนะน้องน้องอาจจะต้องโดนจุกอะ
อือหือ
มีรูให้โยนก็โยนนะ
อาร์ตี้โดนแล้ว
อย่างนี้อ่ะกูตายแล้วพี่เอก
<laughs> ทำไม
มันไม่มีที่ไปอะดิ มึงตอนหนาวด่านมานะไอ้กระต่าย
<laughs>
โอ้โหแทงหลัง
พี่เอกระยะระยะประชิดพี่เอกคือแบบพึบพับพึบพับเลยนะแว่น
แทงหลังกูกี่วีวะเนี่ยห้าสิบวีปะขั้นสอง ชื่อจะหมดแล้ว แป๊บเดียวผ่านไปครึ่งหลอดอะ จะสรรหามาตีกูนะอืมกูมีแทงหลัง อย่าหาทำ
ไอ้แว่นมึงอย่าวิ่งดิเอาเอาเดี๋ยวกูไม่ฮิวนะ
นี่พี่เอกกูจะจูให้ดูนะว่าคนโคโถเขาจูกันยังไงนะ
ได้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 
มันจะยัดมาก่อน step แรกอะแล้วมันก็จะมาโยนให้ติดหมดกำลังนะ ตรงนี้ไม่มีรูอะดิตรงนี้มันป่าได้
ไอ้แว่นมันมา
พี่เอกปั่นได้เท่าไหร่แล้วตรงนั้น มันจะเอาโทเทมอันนี้มาทำไมวะไอ้โทเทมคนตาบอดอะคนไม่ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงหัวใจอะ
ไอ้แว่น
ทั้งทงที่มันร้องเพลง
โอ้โห วิ่งเร็ว
ทั้งทงที่มันทั้งทงที่มันร้องเพลงนะ
ไม่เอากูนะไปไล่แว่น
ไล่แว่นใช่ไหม
กูกับติดโดนปิดประตูตีแมวแล้ว
ปั่นได้ละครึ่ง ไม่ถอนด้วยครับโทเทมอะ เพลงหรืออะไรครับเพลงอะไรหรอ เพลงกล่อมเด็กจากประเทศรัสเซียนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโทเทมโทเทมโทเทมไม่มีหัวใจนะ เอ้า แล้วทำไมผมไม่เห็นกูไม่เห็นโทเทมตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย จะปั่นเสร็จแล้วมีใครช่วยเพื่อนหรือเปล่า
อะไรกู
โอเคเสร็จแล้วนะ อยู่ข้างล่างใช่ไหม
เอ้ยกลับไปแล้วไม่เอาแล้ว
กูจะโดนตีแล้วพี่เอก กูฝืน อุ้ยอะดรีนาลีน
อะดรีนาลีน
ไอแว่น
ใครใครมีอะดรีนาลีนเนี่ย
มันไล่ใครอ่ะ
ไม่รู้
เพื่อนอยู่ทางนี้นะแถวเนี้ย เอาไอ้เหี้ยกูจะเข้าตุ๊กตา บล็อกทางบล็อกทาง
โอ้โห ออฟต้องช่วยว่ะกูช่วยไม่ได้ว่ะ
ก็สตันตู้ขั้นสองเดือลีขั้นสาม มาแขวนตรงไหนนี่กูอยู่ในตุ๊กตา
หน้าประตูฝั่งนี้
เปิดไว้ยังวะประตูอะ
ยังยังยังช่วยได้นะกูกูกูล่อมันอยู่ล่อล่อล่อเหลี่ยมอยู่
มัน
เฮ้ยหูโดนได้ไงวะเนี่ย
กูมาช่วยแล้วเพื่อนรัก
ฮะ ที่อย่างเงี้ยเสือกโดนไอ้เวน
เอาเอาคุณจะด่าเกมนะ มันก็ต้องมีจังหวะที่เรา
ไม่ใช่
พลาดบ้าง
ไม่ใช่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 
เดี๋ยวกูโชว์เองตรงเนี้ย ไม่เอาดีกว่านะ
ไอ้แว่นอยู่บนหัว
มาดีมาดี
ไอ้แว่นกำลังจะช่วย ไอ้แว่นช่วย
ต้องกดหัวลงด้วยพี่เอกเล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยเกมเนี้ย
เออไปเถอะ มึงเปิดเลยมึงเปิดเลยมึงเปิดรีบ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 เปิดกูมีลุกส์กูมีลุกส์กูมีแทง เอามันมีโทเทมไม่รู้ตัวนะ เปิดให้เสร็จไปเลยนะเปิดให้เสร็จไปเลยนะ
เสร็จแล้วครับ
เอาเอา
อุ้ยเหี้ย
ไอ้กอฟไอ้กอฟไอ้กอฟ
โอ้ยเลยกูไม่มีเปิร์กถ่ายยากนี่นะ เมื่อกี้ใช้สเต็ปของอีโป้นะ
เฮ้ยเอากูหาละกันอย่างนั้น
ตามไปสิ
กูไปละจังหวะนี้ดึงตูด
เอาคุณเอก
คานกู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 คาน
ทันไหม
คานกูคานกูคาน ไม่ทันว่ะเฮีย
ไม่ทันนะไม่ทันนะ <laughs> ไอเดวิดจับไว้สักทีดิ
เดวิดอย่าจับกู
ฮิวเทคดีฮิวเทคอ่ะฮิวเทคอ่ะฮิวเทคอ่ะ
โอ้โห เฮียจบเลยอย่างนี้จบอย่างนี้จบแล้วอย่างนี้จบแล้วไม่ทันแล้วอย่างนี้จบแล้ว
<laughs>
โอ้โหเวน จุกมาตั้งนาน ถ้าคุณจะมาตายอย่างนี้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คนรอช่วยอยู่ใจเย็นๆเขาจะถอนเสาให้นะเห็นไหม
เฮ้ยไม่ถอนเสา อ้าวเหี้ยกูแขวนแขวนเสานี้แม่งไปเลยแล้วกันถ้ามันจำเป็น
ออกไปข้างนอกเลยแล้วกันไอ้สัตว์ มันรอช่วยนะคนนี้มันคนจีนนะ
ไอ้แว่น
แต่ก็โดนปลาขวานแล้วตี
เฮ้ยขวานไม่หมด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 ไม่หมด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 อ้าวไอ้เหี้ยแว่นแย่แล้ว ไอ้แว่นแย่แล้วมึงแย่แล้วแว่นแย่แล้วแว่นแย่แล้วแว่นยาแว่นยาแว่นยา ไอ้แว่นยาแว่นแว่นยา
เอาอ่ะมาจุกตรง
เอาว่า
มาจุกตรง
เอาว่าแว่นแว่นต้องรอดแว่นต้องรอดซิกแซกหน่อยแว่นซิกแซกแว่นขึ้นข้างบน <laughs> ขึ้นข้างบนทำไมวะหน้า
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
โอ้แว่น
ทำเพื่อนตายนะคนเนี้ยคนหัวโล้นๆเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้ จะดูสเต็ปปลาไหลไฟฟ้า
กูไม่ได้ทำเพื่อนโดนนะกูจุกมันเยอะแล้วไงขอค่าเหอะไม่เป็นไรหรอก
มึงเล่นเป็นแต่ด่านนี้เหรอ
<laughs> แล้วเป็นขนาดนี้หรอ อืม
ชอบเหลือเกินนะด่านเนี้ย
อืม
เอ้าแล้วกูว้ามาตรงนี้ได้ไงไม่ซื้อนะตัวนี้ไม่ซื้อไม่ซื้อ
เล่นเป็นแต่ด่านนี้หรออืม ถ้าเรียบร้อยไปนะอืม